สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Carat and Gold ค่ะ คอลเลกชันที่
ค่ะ
สิบสาม ค่ะ เทปที่หนึ่ง
อืม
เช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมยังอยู่กับคุณทรายศิริลักษณ์ค่ะ
ค่ะ
และดิฉันมิ้นท์พัชรนันท์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณมิ้น
สวัสดีค่ะ อันนี้ดิฉันเอากางเกงคุณมาเป็นเสื้อหรือเปล่า
ค่ะ <laughs> ไม่ใช
อันนี้ไม่ได้นัดกันเลยใช่ป่ะ
่ ไม่ไม่นะคะ แต่คุณผู้ชมคะสังเกตเห็นได้เลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยคุณมิ้นมาในลุคที่ดูแบบ โอ้โห เซ็กซี่นะคะ
อ่ะ
วันนี้แสดงว่าจะต้องมีเครื่องประดับอะไรที่แบบมาตัดกับสีชุดคุณได้อย่างแน่นอนใช่ไหม
ก็ต้องเปลี่ยนอะไร อ่า ถูกต้องค่ะ
อืม
นี่คือเกริ่นก่อนนะยังไม่บอกยังไม่บอกก่อนนะคะ
เกริ่น <laughs> ใช่แล้วนะคะ
เรา
อืม
จะไปดูสินค้าสมนาคุณหรือว่าโปรโมชั่นเดือนนี้ก่อน
โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะเอ๊ะเอ๊ะ
ใช่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะ
เอ๊ะคุณคุณมิ้นขา ณ ตอนนี้อาจจะหมดไปแล้วหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องเช็คในเรื่องของเวลานะเพราะว่า
มีจำนวนจำกัดใช่ไหมคะ
ใช่นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะที่เราทำการ อ่า บันทึกเทปอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นช่วงสัปดาห์ท้ายๆแล้วนะคะ เอ๊ะ on air เอาอาทิตย์หน้าได้อยู่
ยังน่าอยู่
แต่ได้อีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นคุณมิ้นนะคะอืมใช่
เอ๊ะน่าเสียดายนะหลาย ๆ ท่านอาจจะพลาดไปนะคะหรือว่าบางท่านก็เพิ่งมาเปิดรับชม
ใช่แล้วค่ะ อืม
ก็อาจจะเพิ่งเจอว่า เอ้ย มีโปรโมชั่นหรือเปล่า
ค่ะ
ยังไงก็สอบถามได้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าเราจะให้ดูสักหน่อยดี
ใช่ ก็ได้นะคะ ไปดูเป็นการทบทวนกันนะคะ สำหรับโปรโมชั่นพิเศษพิเศษสำหรับเดือนมีนาคมค่ะ
ค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่พลาดไปนี่เสียดายแย่
ใช่ค่ะ นี่ดิส
สามใบได้
โอ้โห คุณมิ้นนะคะ สามใบนะคะ แล้วก็ที่เห็นนะคะ ดิฉันอยากได้ทั้งสองเซต
ค่ะ
คือตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะเลือกเซตไหนดีนะคะ คุณเลือกได้ไหม
ไม่ได้ดิฉันก็อาจจะต้องแบบซื้อช็อปเยอะๆ
นั่นไง อืม
แล้วก็เผื่อจะได้ที่แบบสองเซตไปเลย
ใช่ อืม
ทั้งสีดำสีขาว
ค่ะ
อย่างนี้
เนาะ เพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยคะ
เลือกไม่ถูก
ก็เรามีหลากหลายชุดใช่ไหมคะบางครั้งเนี่ยเซตสีขาวก็จะเหมาะ
ใช่ค่ะ
แต่บางครั้งค่ะต้องสะพายเซต อ่า ชุดสีดำนะคะ แบบสีดำถึงจะเหมาะนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
สามารถที่จะรับไปได้เลยทั้งสองเซตนะคะ
มีใครกล้าเถียงไหมว่าผู้หญิงเราไม่ต้องไม่จำเป็นกระเป๋า
อืม
มีค่ะ
ดิฉันว่า ดิฉันขอปิดปากเลยนะคะ
ไม่
หาสกอตเทปปิดปากเลยคุณผู้ชม
จำเป็นมากๆ เพราะว่า
ไม่เถียงค่ะ
ทุกวันนี้อะไรก็ใส่กระเป๋า
อืม ใช
ขาดกระเป๋าได้ไหมคุณ
่
คุณไปไหนแบบขาดได้ไหมอะ
ไม่ได้นะ อย่างน้อยๆ อ่ะ คล้องมือเล็กๆก็ต้องมีใช่นะคะ
ก็ต้องมี
เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้ที่เห็นอยู่นะคะ มาริสาฟอร่าแบ็คค่ะ เรามีมาฝากคุณผู้ชมนะคะ เป็นแบบเซตเลย เซตละสามใบนะคะ คุณมิ้น
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ใบใหญ่นะคะ สำหรับวันที่เราต้องการที่จะหอบสัมภาระเยอะๆ คุณมิ้นนะคะ
ค่ะ
ก็มีมาให้นะคะ หรืออาจจะเป็นวันที่คุณผู้ชมไปช้อปปิ้งแบบชิลๆนะคะก็ตามรูปแบบที่คุณออฟ
ใช่ค่ะ
อ่า ได้สะพายนะคะ รวมไปถึงมีใบเล็กเป็นแบบคล้องมือด้วย
ถูกต้องค่ะเอาพอพอละพอละพอสมควรแล้ว
อืม หรอ
เก็บดีกว่า
อ่ะ ได้นะคะ
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้
ค่ะ
เดือนหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ต้องติดตามนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ มาดูสินค้าของเราดีกว่า
อืม ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมทำตามกติกากันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับสินค้านะคะในวันนี้ค่ะ โปรโมชั่นของ แกร่งโกนะคะ
ค่ะ
โดดเด่นมากๆ ใครไม่จองคอลเลกชันนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อยากจะบอกเลยว่าพลาดแน่นอนนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ตั้งแต่สินค้าสมนาคุณเรียกว่าเด็ดมาก
โอ้โห จะเด็ดยังไงไปรับชมดีกว่าค่ะ
ค่ะ ได้เลยนะคะ ลองมารับชมกันดูนะคะสำหรับสินค้าเด็ดๆนะคะ สินค้าสมนาคุณนะคะเห็นไหมคะคุณมิ้นคะสังเกตได้เลยว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะว่าเราจะนำแหวนที่มีขนาดใหญ่แบบนี้มาสมนาคุณให้กับคุณผู้ชมกัน
ค่ะ ใหญ่นะดูลุกใหญ่มากๆ
อืม
เดี๋ยวสักครู่ดิฉันจะบอกว่าน้ำหนักกะรัตเท่าไหร่
ใช่ ได้เลยนะคะ
มันลุกใหญ่นะ
ถูกต้องนะคะใหญ่นะคะแล้วก็มีพลอยธรรมชาตินะคะสองชนิดด้วยกันอีกด้วยคุณมิ้นนะคะถูกต้องค่ะเป็นพลอยทั้งหมดเลยอืม
สองชนิดใช่ไหมคะ อ๋อ มาเฉลยกันดีกว่า อย่ารอช้า
ค่ะ
สีแดงแบบนี้พูดไปก็ต้อง
อืม
อ๋อ
ค่ะ
โกเมนนี่เองค่ะ
ถูกต้องนะคะอืม
ของเขามาถึงสองการเจรไนนะคะ รูปทรงกลมค่ะ
ค่ะ
อยู่ถึงสองกะรัต และก็รูปทรงมาคีนะคะ
อืม
ถึงยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
สตางค์ สี่ เมตร ก็ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์แปด
อืม
กะรัตค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ไม่พอนะคะ พลอยธรรมชาติสีประกายของเขาก็สวยงามนะคะ
อืม ค่ะ
แบบนั้นเป็นไวท์โทแพสนี่เอง
ใช่ ถูกต้องค่ะ
รูปทรงกลม สิบ สตางค์นะคะสี่
อืม
เม็ดอยู่ที่ สี่สิบ สตางค์ค่ะทั้งวงนี้สามจุดสี่แปด
ใช่แล้วนะคะอืม
กะรัตค่ะ
ว้าว
แต่ว่าลุกมันมันใหญ่กว่า สาม กะรัตนะ
แน่นอนนะคะลองสังเกตนะคะคุณมิ้นค่ะว่าเราใช้อัญมณีรูปทรงกลมรูปทรงมาขีนะคะมาวางประดับนะคะแล้วทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมนะคะเหมือนกับเป็นรูปทรงคูเชียนนะคะเหมือนกับเราเจรไนพลอยธรรมชาติแล้วให้เป็นรูปทรงแฟนซีนะคะซึ่งก็โอ้โหคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นงานที่ยากเช่นเดียวกันนะคะอืม
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ยากนะ ดิฉันว่าเป็นงานที่ละเอียดมากๆค่ะชิ้นนี้นะคะไม่ขาย
ใช่ค่ะ อืม ถูกต้องนะคะ
ให้ฟรี
ถูกต้องนะคะ
ฟรี
แน่นอนค่ะคุณมิ้นนะคะ
บอกราคาหน่อยสิคะ ของฟรีเท่าไหร่
โอ้โหมูลค่านะคะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทค่ะคุณมิ้น
สี่พันสองร้อย บาทเท่านั้น
ใช่ถูกต้องนะคะ
ก็ก็สูงแล้วนะ ไม่ใช่เท่านั้นดิ ดูแพงแล้วนะ
คุณคุณมิ้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยราคาแบบนี้นะคะก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะกับงานพลอยนะคะเพราะว่า
ก็คืนกำไรให้คุณผู้ชมอีก
อ่าใช่แล้วนะคะเพราะว่าพลอยของเรานะคะทุกเม็ดเนี่ยเราคัดสรรนะคะคุณมิ้นเรามีนักเคมีศาสตร์คอยคัดสรรนะคะในส่วนของพลอยนะคะทุกเม็ดให้กับคุณผู้ชมกันเลยนะคะวันนี้โกเมนที่เรานำมาฝากนะคะก็จะเป็นโกเมนที่เรียกว่าชนิดไพโรนะคะซึ่งก็จะตรงตามคำกลอนนะคะเข้าตามตำราของพลอยนพเก้านั่นก็คือแดงแก่กำโกเมนเอกนะคะคุณผู้ชมซึ่งนะคะอยากที่จะบอกคุณผู้ชมเลยว่านะคะตอนนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆแล้วนะคะสำหรับโกเมนธรรมชาตินะคะ
คืนให้ไปเลย ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นควรมีไว้ในในการสะสมนะคะแล้วก็ไวท์โทแพสนะคะที่ประดับเรียงร้อยอยู่ก็เช่นเดียวกันนะคะคุณมิ้น สี่พันสองร้อย บาท คุณผู้ชมได้รับไปฟรีแน่นอน แหวนวงนี้เป็นตัวเรือนเงินอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เรามีนำเสนอให้เห็นเลยนะคะ
อืม
ทั้ง
ค่ะ
Golden Look แล้วก็ Platinum Look ค่ะ
อืม โอ้โห นี่คุณมิ้นให้รับชม สอง มุมมองนะคะ ซึ่งนะคะ เอาล่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็ลองเลือกสรรกันดูนะคะ สำหรับสีสันตัวเรือนไม่เป็นปัญหานะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีสันให้ได้นะคะ รวมไปถึงค่ะ ไซส์แหวนนะคะ รับรองว่าแม้แต่สินค้าสมนาคุณเราก็ทำไซส์ให้ตรงกับนิ้วผู้ชมอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นใครได้รับไปปกติเนี่ยของฟรีนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยสนใจหรอกเรื่องไซส์นะคะ
ถูกต้องค่ะ
ใส่ได้ก็ใส่ได้ ใส่ไม่ได้ก็ช่างอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่เลยก็คือไม่สนใจอะไรเลยแต่นี่เราสนใจเลยนะทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดเลย
อืม ใช่ อืม ถูกต้อง อืมใช่แล้ว
แม้แต่ไซส์นะคะ เราก็ให้ความสำคัญค่ะ
ถูกต้องค่ะ
และนี่คือของสมนาคุณนะคะที่คุณผู้ชมจะได้รับไปในคอลเลกชันที่
อืม ค่ะ
สิบสาม ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ก็เรียกว่าดึงดูดใจกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับสินค้าสมนาคุณนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันไหมคะว่าสินค้าหลักนะคะจะดึงดูดใจนะคะ
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกจับจองกัน เอ๊ะ จะเลือกชิ้นไหนดีนะคะ
เลือกไม่ถูกแน่นอนค่ะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เอาละค่ะ ไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ
ได้เลยนะคะ สำหรับชิ้นแรกนะคะ ขอมาด้วยขนาดที่ย่อมๆเบาๆนะคะ
นี่เบาแล้วเหรอคะ
อืม
นี่เบาแล้วเหรอ
<laughs> เบาแน่นอนอืม
แปลว่ามันต้องมีขนาดใหญ่เรื่อยๆแน่นอน
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็มีการ request กันมานะคะ จากทางหลังไมค์นะคะ ผ่านเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ บอกว่าอยากได้งานทองคำนะคะ ที่ประดับด้วย อำพันนะคะ หรือว่า
ค่ะ
amber ธรรมชาตินะคะ วันนี้นำมาฝากกันแล้ว อืม
จัดให้เลย ดิฉันชอบมากๆค่ะ เป็นอีกพลอยชนิดหนึ่งที่ดิฉันชอบมากๆ
ใช่ค่ะ อืม
เพราะว่ามันดูแบบเราไม่ต้องไปสรรสร้างอะไรเขาเลยมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติที่เห็นอยู่นะคะบางท่านเอ๊ะนั่นคืออะไรอยู่อะไรข้างใน
ใช่ ถูกต้องนะคะอืม อา
อาจจะเป็นตำหนิหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ บางท่านอาจจะสงสัยแบบนี้
ค่ะ อืม ถูกต้องนะคะ แต่สำหรับนะคะพลอยชนิด อ่า บางชนิดนะคะ เขาบอกว่า โอ้โห มี inclusion เนี่ยไม่ดีนะคะ แต่ถ้าพูดถึงในส่วนของอำพันหรือว่า amber นะคะ
ค่ะ
การมี inclusion ก็จะบ่งบอกถึง อ่า เขาเนี่ยเป็นพลอยธรรมชาติอย่างแน่นอนคุณมิ้นนะคะ แล้วก็เป็นพลอยธรรมชาติที่มีลักษณะความเป็น
ค่ะ
เอ่อ เอกลักษณ์นะคะ อัตลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะคะ เพราะว่า inclusion แต่ละเม็ดเนี่ยจะมีไม่เหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ
นะคะบางเม็ดนะคะก็จะมีเป็น อ่า ลักษณะของเขาเรียกว่าเป็นแก๊สบับเบิลนะคะ หรือว่าอ่า
ค่ะ
คล้ายๆกับเป็นฟองอากาศนะคะ แบบอันเล็กๆนะคะ แต่บาง
ค่ะ
อ่า บางเม็ดนะคะก็จะมีเป็นเหมือนกับ อ่า เขาเรียกว่า sun sparkle นะคะ หรือว่าเป็นแบบวงแหวนดาวเสาร์นะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจากแหล่งที่มานะคะ และนะคะ อ่า ขึ้นอยู่กับแต่ละเม็ดด้วย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมได้รับไปคุณมิ้นค่ะ
ใช่ค่ะ
รับรองได้ว่า
โอ้โห
ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ
อืม
แค่ amber นะคะ
ค่ะ
หนึ่งจุดแปดหก กะรัตแล้วนะคะ
โอ้โห
ไม่พอด้านข้างคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ค่ะ
เป็นรูปทรงหัวใจด้วยนะ
อืม
เขานำโกเมนมาเจียระไนเป็นรูปทรงหัวใจค่ะ
ค่ะ
สวยงามมากๆ ดิฉันว่ามันทำให้ดูไม่แข็งทื่อไหมคะ
อืม ใช่แล้ว
ด้วยรูปทรงหัวใจของเขาก็ทำให้ดูแบบอ่อนหวาน
ถูกต้อง ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะ สีแดงนะคะ และสีเหลืองทองนะคะ นำมาประดับอยู่บนตัวเรือนทองคำแท้นะคะ ซึ่งเป็นทองคำแท้ อ่า สิบ เค นะคะ อืมทองคำแท้ สิบ เค นะคะคุณมิ้นค่ะก็จะมีเปอร์เซ็นต์ทองนะคะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่คือเปอร์เซ็นต์ทองคำมาตรฐานนะคะตามท้องตลาดทั่วไปนะคะแต่ถ้าเราพูดถึง
ใช่แล้วค่ะ
Jewelry Channel นะคะเราจะไม่มีวันให้คุณผู้ชมเนี่ยได้แบบขาดขาดนะคะหรือพอดีเป๊ะเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าก็เหมือนกับคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ
ค่ะ
Jewelry Channel นะคะจึงให้เปอร์เซ็นต์ทองนะคะที่เกินมาตรฐานไปนิดหน่อยนะคะนั่นก็คือถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะอืม
โอ้โห นี่คือปกติ สี่สิบเอ็ดจุดหก ใช่ไหมคะ แต่เราเผื่อให้เลย
ใช่ ถูกต้องนะคะ
อันนี้คืนกำไรให้อีกแล้ว
ถูกต้องนะคะเหลือดีกว่าขาดค่ะคุณมิ้นนะคะเพราะฉะนั้นค่ะรับประกันได้นะคะว่าเรานะคะให้คุณผู้ชมไปแบบจัดเต็มอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวมาดูดีไซน์นี้กันบ้างดีกว่านะคะว่ามุมมองการสวมใส่นะคะจะเป็นยังไงนะคะพร้อมกันนี้ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะเล่าสเปคให้คุณผู้ชมฟังกันอีกหนึ่งรอบนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เอาเลยค่ะ
เดี๋ยวลองมารับชมกันค่ะ โอ้โห
สวยนะ
ใช่แล้วนะคะคุณมิ้น
ขับผิวมาก
ถูกต้องนะคะแล้วก็ลองสังเกตนะคะว่าเขา มีการตัดกันนะคะสีเหลืองของอำพันนะคะก็เป็นเหลืองเฉดที่แบบอมส้มนะคะตัดกับสีแดงแก่ก่ำของโกเมนนะคะแล้วก็สีเหลืองทองนะคะที่เป็นอ่าเป็นเป็นทองคำที่ไม่ใช่สีเข้มแบบจัดๆคุณมิ้นนะคะสีเป็นแบบผู้ดีผู้ดีนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างดูลงตัวมากๆนะคะสำหรับอำพันธรรมชาติค่ะวันนี้เราเจรไนเป็นแบบรูปทรงไข่นะคะน้ำหนักเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งจุดแปดหก กะรัตค่ะส่วนด้านข้างนะคะเป็นโกเมนนะคะเจรไนรูปทรงหัวใจแบบหวานๆนะคะสี่สิบสี่สตางค์จำนวนสองเม็ดน้ำหนักรวมนะคะคุณมิ้นขาถือว่าไม่น้อยเลยนะสำหรับน้ำหนักค่ะ
ค่ะ ค่ะสองจุดเจ็ดสี่
อืม
กะรัตค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่น้อยเลยนะคะ ปกติหนึ่งหมื่น
อืม
นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ถูกต้องนะคะแต่คอลเลกชันนี้พิเศษอย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชมคะสไตล์สามเม็ดเรียงงานแบบเรียบหรูนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะจับจองกันได้แน่นอนนะคะกับราคาสุดพิเศษค่ะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะรหัส สามสองสี่หนึ่งสี่ นะคะ สามสองสี่หนึ่งสี่หนึ่งหมื่นเก้าร้อย
ค่ะ
บาทคุณมิ้นนะคะ
อย่าลืมนะคะว่าเราให้คุณผู้ชมไปอีกชิ้นหนึ่งเลย
อืม
นี่ไง
โอ้โห
คือแหวนโกเมนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประดับไวท์โทแพสค่ะ
โอ้โหได้ไปคู่กันนะคะวงที่นิ้วกลางนะคะเป็นตัวเรือนทองคำแท้ สิบ เค นะคะประดับ amber นะคะและโกเมนนะคะคุณผู้ชมคะ
ใช่ค่ะ
อัมพันและโกเมนนะคะราคาหนึ่งหมื่นเก้าร้อย
ค่ะ
บาทรับฟรีแหวนตัวเรือนเงินนะคะประดับโกเมนและ white topaz นะคะโอ้โหครบครันจริงๆค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อืม
คู่แรกก็สวยขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้เบาๆใช่ไหมคะแปลว่าอีกสักครู่นะคะ
อืม
จะต้องมีอะไรที่แบบ
ค่ะ
อือหือต้องบอกเลย
เป็นไงคะ
ไปดูกันไหม
ได
ไป้ดูกันดีกว่าค่ะ
นะคะ
ชิ้นที่สองค่ะ
ค่ะ ยินดีเลยนะคะสำหรับชิ้นที่สองนะคะวันนี้ขออนุญาตพาเหรดนะคะคุณมิ้นขากับพลอยที่เรียกว่าอัมพันนะคะเพราะว่าหลัง
ค่ะ โอ้โห
My Request กันมาดิฉันก็อยากที่จะพาเหรดมาให้คุณผู้ชมนะคะได้เลือกกันนะคะ อืม ค่ะ
โอ้โห สวยจริงๆ จนบางทีลืมพูดไปเลยค่ะคุณทรายคือมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
วันนี้อัมพันธ์แล้วก็ที่เห็นอยู่นะคะ มีทั้งโกเมน smoky quartz นะคะ
อืม ค่ะ
ไม่น้อยเลยนะคะ วันนี้มาจัดเต็มกันมากเขายังนำที่จะนำเอา
ถูกต้อง
smoky quartz นะคะ มา
ค่ะ
มาประดับลงไปด้วย ก็ดูมีสีสันนะคะ มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
สวยงามมากๆค่ะ ลุคดูใหญ่มากๆนะคะ
ถูกต้องนะคะ ลุคดูใหญ่ไม่พอนะคะ เขามาแบบใหญ่จริงๆค่ะคุณมิ้นนะคะ แค่ amber เนี่ยดิฉันก็รู้สึกว่า โอ้โห คุณผู้ชมคะ เม็ดเดียวก็เอาอยู่นะคะ
เม็ดเดียวนะคะ ขอบอกเลยกัน
อืม
ห้ากะรัต
โอ้โห
ใหญ่ไหม
ใหญ่มากนะคะคุณมิ้นคะอืม
ห้ากะรัตนะคะ แอมเบอร์ อัมพันของเรานี่เองนะคะ ที่เห็นอยู่นี่คือสวยงามมากๆ ท่านไหนชอบเหมือนดิฉันไหม
ค่ะ
สี ดิฉันชอบสีสันของเขา มันดูใส่แล้วเวลาเราใส่นะคะ
อืม
ดูขับผิวเข้ากับ
ค่ะ ใช่
ชาวไทยแบบเรา
ถูกต้องนะคะ คุณมิ้นขา ห้ากะรัตนะคะ แล้วก็เจียระไนได้แบบสวยงามมากๆนะคะ
ค่ะ
เป็นหลังเบี้ยที่ได้สัดส่วนสมมาตรจริงๆนะคะ ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะ เรายังมีทั้งโกเมนและ smoky quartz มาฝากด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
โอ้โห มันมี สิบห้า เม็ดเลยนะคะ ที่ประดับลงไป
อืม ถูกต้องนะคะ
เฉลยเลยไหม เดี๋ยว เดี๋ยวบอก บอกสเปคก่อนดีไหม
อ่าได้ได้นะคะอืม
สเปคคือมาไล่กันดีกว่าค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าอัมพันธ์นะคะมาถึงห้ากะรัตค่ะและประดับนะคะมีโกเมนถึง
ค่ะ ค่ะ ว้าว
หก เม็ด ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ และ smoky quartz นะคะมีสอง
ค่ะ อืม
การเจียระไนค่ะ
ค่ะ
เป็นรูปทรงหยดน้ำนะคะ แล้วก็รูปทรงกลมค่ะ รูปทรงหยดน้ำอยู่ที่ยี่สิบห้า
ค่ะ อืม
สตางค์ รูปทรงกลมค่ะ สาม สตางค์ค่ะ น้ำหนักทั้งหมดนะคะ แปดจุดศูนย์หก กะรัต
ถูกต้องนะคะ
แปดกะรัต
ใหญ่มาก <laughs> ใช่แล้วนะคะ
คุณคิดดู ใหญ่มาก บอกเลยแล้วกันราคาปกติ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย
อืม
บาทค่ะ
โอ้โห ปกติ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย
ใช
นะคะ
่
งั้นนะคะ เดี๋ยวต้องรับชมที่คุณมิ้นกันบ้างนะคะ อยากเห็นแบบมุมมองนะคะ แบบรอบๆด้วยมิ้นค่ะ อยากเห็นเป็นลักษณะของ เอ๊ะ กระเป๋าเขาเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าภาพจากในสตูดิโออาจจะทำให้ผู้ชมเห็นยังไม่ชัดเจนนะคะ
ได้เลยค่ะ
ลองมารับชมที่คุณมิ้นเห็นไหมคะ เป็นกระเป๋าสองชั้นนะคะ
โอ้โห
อัญมณีทุกเม็ดค่ะ ยึดเกาะด้วยหนำเตยนะคะ แล้วก็ ดีไซน์นะคะ หน้าแหวนสังเกตเห็นได้ว่าเขาก็จะมีความโค้งรับกับนิ้วพอดีนะคะ ตัดกันได้อย่างลงตัวสำหรับสีพลอยเม็ดยอดนะคะ และตัวล้อมนะคะ คุณผู้ชมคะ ที่สำคัญค่ะ มากับงานทองคำนะคะ ซึ่งราคาปกติเนี่ย สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อนะคะ ตามท้องตลาดนะคะ งานราคาทองคำนะคะ คุณผู้ชม ก็ ราคาโปรโมชั่นเขาก็อยู่ประมาณนี้แหละนะคะปกตินี่ดิฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะช้อปปิ้งกับ Jewelry Channel นี่แหละนะคะอืม
ถูกต้องค่ะชิ้นนี้นะคะ เอาละค่ะ เปิดโปรโมชั่นกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ อืม
ราคาของเขานะคะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
สำหรับชิ้นนี้นะคะ โอ้โห ใหญ่มากๆนะ จากปกติสองหมื่นสองพันเก้าร้อย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ลดให้อีกเลย ไม่พอนะคะ คุณผู้ชมได้รับของสมนาคุณค่ะ แหวนพลอยธรรมชาติทั้งวงเลยนะคะคู่นี้เลยถ้าชื่นชอบ
ถูกต้องนะคะอืม
ก็อย่ารอช้านะคะ ศูนย์ สอง หนึ่งศูนย์
ค่ะ
ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม ค่ะ
โอ้โห วงนี้ก็เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ขนาดใหญ่มากๆคุณมิ้นนะคะและได้รับแหวนพลอยไปคู่กันอีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะ
ค่ะ
รีบจับจองนะคะ และจะได้รับสิทธิ์นะคะ แลกซื้อกระเป๋ามาริสานะคะ
ได้กี่เซตคะเนี่ย
โอ้โห คุณมิ้นขาหลายแน่นอนนะคะ หลายเซตค่ะ เพราะว่ายอดสะสมนะคะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทในหนึ่งยอดบิลนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถแลกซื้อได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แปลว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมซื้อสินค้าชิ้นนี้ คุณผู้ชมได้มาริสาฟอราแบ็กแบบหลายเซตเลย
เดี๋ยวต้องไปหารกันแล้วนะ
ได้ค่ะ
ก็คือบอกว่าบอกได้เลยว่าสินค้าของ Carat and Gold นะคะ คือเอาอยู่เลย
ค่ะ ใช
สามารถ่แลกซื้อได้เลยนะคะเอาละค่ะชิ้นที่สอง
ถูกต้องค่ะ
ก็มาก็สวยแล้วนะ
เป็นไงคะ
ไปดูชิ้นที่สามดีกว่าค่ะ
ได้ นะคะ ลองไปรับชมกันค่ะ สำหรับชิ้นที่สามนะคะชิ้นสุดท้าย
แบบนี้ก็ดู ดูคลาสสิกนะคะ ดูหรูหราไปอีกแบบหนึ่ง
ถูกต้องนะคะ เป็นสไตล์แบบยูนิเซ็กนะคะ คุณมิ้นคะ วงนี้นะคะ หยิบมาเนี่ยเพื่อเอาใจคุณสุภาพบุรุษโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็สังเกตว่าวงนี้มาเป็นวงสุดท้ายนะคะ ราคาก็อาจจะ โอ้โห
โอ้โหนี่คืออะไรคะ
เดี๋ยวนะไม่น่าเชื่อค่ะ แต่บอกไม่ได้นะคะ ยังไม่บอกไม่บอกนะคะ
ยังไม่บอกนะคะมาดูกันก่อนว่าเขามีการเจรไนดีไซน์แบบไหนบ้างนะคะ
ค่ะอืม
ดิฉันชอบเหมือนกันนะ
ค่ะ
นานทีจะเห็นดีไซน์แบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ถูกต้องนะคะ
เอ๊ะ
คุณมิ้น
มัน มันมีแค่อะไรพิเศษแค่รายการ Carat and Gold หรือเปล่า ปกติปกติ
แน่นอนค่ะ
prime time ดิฉันก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ
แน่นอนนะคะ คุณมิ้นค่ะ
คุณ คุณแอบเก็บไว้ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ นะคะ เฉพาะแกรนโกเท่านั้นนะคะ อืม
มาให้ฉันดิฉันนำเสนอบ้างก็ได้ในช่วง
ค่ะ
prime time
ค่ะ นะคะ เอาล่ะ คุณผู้ชมสังเกตเห็นได้นะคะ นะคะ ว่าสำหรับ แหวนวงนี้นะคะ เราใช้ เนื้อทองคำนะคะที่ค่อนข้างจะเยอะอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นได้อย่างเด่นชัดเลยนะคะ จากภาพในสตูดิโอนะคะว่า บริเวณก้านแหวนนะคะ หรือว่าหน้าแหวนเนี่ยก็มีความกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ชมได้เนื้อทองคำนะคะ
ค่ะ
ที่เยอะอย่างแน่นอนนะคะ แต่สิ่งที่ดิฉันชื่นชอบและหยิบมาฝากคุณผู้ชมนะคะ สำหรับแหวนวงนี้นั่นก็คือดีไซน์ค่ะคุณมิ้นคะของก้านแหวน
มันเป็นยังไงคะ
นะคะ ก้านแหวนนะคะคือด้านบนเนี่ยเราดูแล้วโอ้โหน่าจะเถอะทะอย่างแน่นอน แต่จริงๆแล้วนะคะ
มันชูขึ้นมาหรือเปล่าคะ
ใช่ถูกต้องนะคะ
โอ้โหเดี๋ยวสักครู่มาใส่คุณผู้ชมเห็นดีกว่า
ได้เลยนะคะ ซึ่งเขาจะลิงก์นะคะ ตั้งแต่บริเวณท้องแหวนนะคะ ไล่ขึ้นมาเลยนะคะ ให้มีขนาดที่เล็กคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
เล็กแล้วก็ค่อยๆไล่นะคะ ให้ใหญ่มารองรับกับอัญมณีเม็ดยอดนะคะซึ่งเป็นอำพันธรรมชาติได้อย่างลงตัวพอดีเลยค่ะคุณมิ้นนะคะ
โอ้โห สวย
อืม
สวยงามนะคะนี่ถือว่าเป็นยูนิเซ็กนะคะใส่กันได้ไปเลย
ใช่ ถูกต้อง อืม ใช่แล้ว
ทั้งบ้านไม่ทั้งบ้านนี่ถ้าคุณผู้ชายใส่ก็จะเป็นไซส์ของคุณผู้ชายนะคะ
ค่ะ อืม ถูกต้องนะคะ แต่บางท่านนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยบางท่านนะ คือสามารถที่จะ ใส่แหวนด้วยกันได้เลยนะ
นิ้วพอๆกันเลย
อืม ใช่นะคะเริ่มที่จะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านนะคะอาจจะเจ้าเนื้อนะคะคุณสุภาพบุรุษก็อาจจะใส่นิ้วนางแต่พอมาคุณสุภาพสตรีก็อาจจะใส่นิ้วกลางนะคะก็
ดีไซน์เก๋มาก
เฉลี่ยกันได้อืมค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ มาดูสเปคกันดีกว่า
ได้เลยนะคะอืม
หลายๆท่านก็อยากจะทราบแล้วนะคะ
ค่ะ
อัมพันธ์ค่ะ มาถึง สองจุดห้าสี่ กะรัตนะคะ ในรูปทรงโอวัลนะคะ
อืม
รูปทรงไข่สวยงามมากๆ
ค่ะ
ต้องเป็นดีไซน์แบบนี้เท่านั้นใช่ไหมคะคุณทราย
ถูกต้องนะคะ
ไม่งั้นจะไม่เห็นแบบภายในของเขาที่สวยงามแบบนี้นะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ต้องบอกเลย สองจุดห้าสี่ กะรัตนะคะบอกไปเลยราคาปกติ
ถูกต้อง
สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ
โอ้โห
สูสีกับวงเมื่อสักครู่เลยนะคะ
โอ้โหดิฉันว่านะต้องมีช็อกแน่ๆนะคะเดี๋ยวมารับชมที่คุณมิ้นกันนะคะแล้วก็จะได้ทราบถึงราคาโปรโมชั่นนะคะว่าโอ้โหวันนี้เนี่ยทำให้คุณผู้ชมเนี่ยช็อกได้ขนาดไหนนะคะสังเกตได้เลยว่าวงนี้เนี่ยใช้ทองคำเยอะอย่างแน่นอนนะคะว้าวสวยจังเลยนะคะนี่เลยค่ะให้คุณมิ้นโชว์อยู่ด้านข้างนะคะเห็นไหมคะว่าก้านแหวนนะคะจะค่อยๆไล่ขึ้นไปนะคะให้มีขนาดใหญ่บริเวณด้านข้างนะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าหรูหรานะคะวงนี้เป็นยูนิเซ็กนะคะคุณผู้ชมค่ะผู้หญิงก็สามารถสวมใส่ได้แต่นะคะออกแบบมานะคะแล้วก็หยิบยกมาเนี่ยเพื่อเอาใจคุณสุภาพบุรุษกันโดยเฉพาะเลยค่ะ
จะช็อกขนาดไหน โอ้โหนี่ไงคะ นี่คือไซส์อาจจะใหญ่กว่าดิฉันนะคะ
อืม
แต่ว่าไม่ต้องกังวลค่ะ
ถูกต้อง
เราสามารถปรับเปลี่ยนไซส์ให้ฟรีได้
ค่ะ ถูกต้องนะคะ สำหรับตัวเรือนเงินนะคะเราปรับเปลี่ยนไซส์ให้ฟรีนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นงานทองคำเนี่ยอาจจะต้องมี
นิดนึง
ค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะเพราะว่าเพิ่มไซส์เข้าไปนะคะเราก็จะต้องเพิ่มในส่วนของเนื้อทองคำเข้าไปด้วยคุณมิ้น
ค่ะ ใช่แล้วค่ะสวยงามนะคะ
อืม
เหมือนที่คุณทรายได้บอกไว้เลยว่า
ใช่ ค่ะ
ตัวของเขาเหมือนกับว่าตรงนั้นดูหนาหรือเปล่า
อืม
อาจจะดูแบบอับชื้นหรืออะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าเขายกขึ้นนะคะ
ค่ะถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นดูดีนะคะแล้วก็สวมใส่สบายอย่างแน่นอนนะคะสำหรับชิ้นนี้รหัส สี่สามห้าสี่หนึ่ง นะคะ สี่สามห้าสี่หนึ่ง จากปกติ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะคอลเลกชันนี้ค่ะคอลเลกชันที่ สิบสาม รับไปเลย หนึ่งหมื่นหกพัน
หกพันเก้าร้อยบาทค่ะ
เก้าร้อย บาทเท่านั้นคุ้มมากๆนะคะแล้วก็
ไม่ได้ชิ้นเดียวอย่าลืมค่ะให้ไปอีกชิ้นหนึ่งเลย
แน่นอนค่ะอืม
นี่ถือว่าคุณผู้ชายสามารถสั่งจองได้เลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ได้แหวนวงนี้ด้วยคุณผู้หญิงไง
ถูกต้อง ใช่แล้วนะคะ สบายเลย
สบายเลยนะคะ คู่นี้
<laughs> ใช่ค่ะ
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
อืม ถูกต้องเลยนะคะคุณผู้ชมก็สั่งจองกันได้นะคะตอนนี้ค่ะเพราะว่าโอกาสนะคะมาถึงคุณผู้ชมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมภาพสินค้านะคะเป็นสินค้าสมนาคุณกันก่อนนะจากในสตูดิโอนะคะไปทบทวนภาพสวยๆกันนะคะว่าวันนี้คุณผู้ชมจะได้รับอะไรนะคะเป็นสินค้าสมนาคุณค่ะ โอ้โห
ไม่แพ้ชิ้นอื่นๆเลยนะคะ ของสมนาคุณของเราก็ให้แบบต้องแบบจุใจนะ
ใช่ค่ะ อืม
เต็มอิ่มและสวยงามมากๆนะคะ
แน่นอนนะคะ ใช่ค่ะ
ชิ้นนี้นะคะ รหัส สองห หกเจ็ดสามแปด นะคะ ประดับไปด้วยโกเมน
ค่ะ
ห้า เม็ดนะคะ แล้วก็ white topaz อีก สี่ เม็ดค่ะ น้ำหนักทั้งหมดอยู่ที่
ค่ะ
สามจุดสี่แปด กะรัตค่ะ
อื
ราคาของเขาสี่พันสองร้อย
ม
บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้เราให้คุณผู้ชมไปฟรีๆแต่เพียงคุณผู้ชมเลือกสินค้าหลักนะคะ
ค่ะ อืม
จากคอลเลกชันนี้แหละ สิบสาม
ค่ะ
นะคะ เทปที่หนึ่ง เทปที่สองก็ได้ชิ้นนี้ไปเลยครอบครองสวยงามมาก
อืม ถูกต้องใช่แล้วนะคะ มูลค่า สี่พันสองร้อย บาทนะคะ ไปรับชมภาพสินค้าชิ้นแรกกันนะคะ จากสตูดิโอนะคะ
ค่ะ
อืม
มาเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะ
ค่ะ โอ้โห ชิ้นนี้ก็สวยนะคะคุณผู้ชมคะ รหัสนะคะ สี่สามสี่หนึ่งสี่ นะคะ สี่สามสี่หนึ่งสี่ มีอำพันธรรมชาตินะคะ หนึ่งจุดแปดหก กะรัต แล้วก็ด้านข้างเป็นโกเมนนะคะ น้ำหนักรวมเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสี่ กะรัต จาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท วันนี้รับไปเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นอืม
ใช่แล้วค่ะ นี่ชิ้นแรกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาดูชิ้นที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ชิ้นที่สองรหัสนะคะ สี่สามสี่ห้าศูนย์ ค่ะ ประดับไปด้วยอำพันหนึ่งเม็ดนะคะ
อืม
และก็โกเมน หก เม็ด สโมกกี้ควอสอีก แปด เม็ดนะคะน้ำหนักรวมอยู่ที่
ค่ะ
แปดจุดศูนย์หก กะรัตค่ะ
ค่ะ
ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ถูกต้องค่ะ รับชมชิ้นที่สามกันเลยนะคะ สำหรับชิ้นที่สามเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะมาแบบเม็ดเดี่ยวนะคะแหวนวงนี้สไตล์ยูนิเซ็กค่ะ สองจุดห้าสี่ กะรัตนะคะสำหรับวงนี้เม็ดยอดนะคะ รหัส สี่สามสี่ห้าหนึ่ง นะคะ สี่สามสี่ห้าหนึ่ง ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะ มารับชมที่คุณมิ้นปิดท้ายกันเลยนะคะ ประชันความงามค่ะนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วต้องรับชมกันนะคะ ให้ครบทุกๆมุมมองค่ะ มารับชมกันได้เลยเนาะ
เอาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละวงนะคะแต่ว่าดิฉันจะใส่ให้เห็นหมดเลย
ค่ะ ได้ค่ะ อืม
ไม่ได้ทั้งหมดนี้นะคะ
โอ้โห
ต้องเลือก ต้องเลือก เอาละค่ะ มาดูสินค้าหลักกันค่ะ
ค่ะ อืม
ชิ้นแรกนะคะ รหัส สามสองสี่หนึ่งสี่ค่ะประดับไปด้วยอำพันหนึ่งเม็ดโกเมนอีกหนึ่งเม็ดนะคะ
ค่ะ อืม
น้ำหนัก สองจุดเจ็ดสี่ กะรัตค่ะราคา
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ
ถูกต้องนะคะ ชิ้นที่สองอยู่ที่นิ้วกลางนะคะ มีอำพันมีโกเมนนะคะ แล้วก็มี smoky quartz ค่ะ รหัส สี่สามสี่ห้าศูนย์ นะคะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะ และนะคะคุณมิ้นคะปิดท้ายที่ชิ้นที่สามนะคะ
ค่ะ
ชิ้นที่สามเป็นแหวนคุณสุภาพบุรุษนะคะ แต่คุณสุภาพสตรีก็สามารถที่จะสวมใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะ มาแบบเม็ดเดี่ยวๆของอำพันธรรมชาตินะคะ สองจุดห้าสี่ กะรัต รหัส สี่สามห้า ขออภัยค่ะ สี่สามสี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่งค่ะ
นะคะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะ เลือกชิ้นไหนก็ได้นะคะ สามวงนี้คุณผู้ชมรับไปเลยค่ะ
อืม
แหวนพลอยธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
รหัส สองหกเจ็ดสามแปด ค่ะราคา
ค่ะ
สี่พันสองร้อย บาทให้ไปเลยฟรีๆค่ะ
อืม ถูกต้องนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่คือเทปที่หนึ่งนะคะ ส่วนเทปที่สองจะเป็นอะไร คุณผู้ชมต้องรอติดตามชมนะคะ
ขอขอแบบไม่แพ้กันเลยนะ เพราะว่าเทปแรกก็ที่สุดแล้ว
ไม่แพ้ไม่แพ้ ไม่แพ้แน่นอนนะคะ
เยอะมากเต็มนิ้วดิฉันเลย
ใช่นะคะ
ค่ะ
เอาล่ะ คุณผู้ชมนะคะ ก็รอติดตามชมแกรนโกเทปที่สองกันด้วยนะคะ ส่วนเทปนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากพลาดโปรโมชั่นพิเศษของพลอยธรรมชาติ
บนตัวเรือนทองคำแท้กด subscribe เลยนะคะ กดเลยค่ะตรงนี้ค่ะ
กดเลยค่ะ